สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน ที่ใช้ DLTV หรือเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ภายใต้การกำกับของท่านผอ.เขตท่านเอกวัฒน์นะคะ เรามาฟังภาพรวมของเขตพื้นที่การศึกษาเขตนี้ว่ามีทั้งหมดกี่โรงเรียนและเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเท่าไหร่นะคะ เชิญท่านเอกวัฒน์ค่ะ
ครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1มีโรงเรียนขนาดเล็ก 56 โรงเรียนครับและทั้ง 56 โรงเรียนนี้ก็ใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอน จากนโยบายของสพฐ.ที่ มุ่งเน้นให้ใช้ DLTV ที่เป็นสื่อการเรียนการสอนที่สมบูรณ์แบบขยายผล ในสัปดาห์หน้าเราจะมีการขยายผลอย่างครบถ้วนโดยมีโรงเรียนนำร่องแล้วก็มีการถอดบทเรียนจากโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าถึงแม้มีข้อจำกัด ทั้งเรื่องบุคลากร ทั้งครูสอนที่ไม่ครบชั้นไม่ตรงเอก แต่สิ่งที่ดำเนินการและแก้ไขได้ โดยใช้ DLTV หรือครูตู้ของเรา ภายใต้สิ่งที่เรากำลังจะบอกว่า มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งได้ให้มีการดำเนินการโดยโรงเรียนต้นทางคือวังไกลกังวลและส่งมาให้โรงเรียนปลายทาง 15,000 กว่าโรงเรียน และอันนี้เป็นเขตพื้นที่การศึกษาที่ 56 โรงเรียน ได้ใช้ทุกโรงเรียนรวมทั้งท่านผอ.ยังตั้งทีมที่ประสบความสำเร็จในการใช้ DLTV ลงสู่นักเรียน ให้กระจายว่า Key Success คืออะไร 56 โรงเรียนของเราตรงนี้จะได้รับ ผลประโยชน์เต็มที่ลงสู่นักเรียนทั้งเรื่องขององค์ความรู้ ทั้งเรื่องของสิ่งที่เติมเต็มให้เกิดประโยชน์และได้มาตรฐานไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโรงเรียนขนาดอะไร ครูตรงเอกไปถึงครูครบชั้นสามารถที่จะดำเนินการได้ ผลลงสู่เชิงประจักษ์ที่นักเรียน คราวนี้เรามาฟังทางผอ.โรงเรียนบ้างนะคะ มีนักเรียนที่ได้ดำเนินการกี่ห้องแล้วการดำเนินการเป็นอย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กยังขาดบุคลากร ในการจัดการเรียนการสอนครูไม่ครบชั้นนะคะ โรงเรียนได้แก้ปัญหาโดยการใช้สื่อ DLTV ในการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นป .1 ถึงป .6 ค่ะ
ตรงนี้ป .1 ถึงป .6 และเมื่อสักครู่นะคะเดินเข้ามาผลปรากฏว่าจากช่วงเวลาที่พักนะคะ นอกจากตรงตามตารางของ DLTV แล้ว เรายังเห็นเลยว่าเด็กเปิด The Diary ดู บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยซึ่งตรงกับสิ่งที่เด็กชอบและได้องค์ความรู้ไปด้วยแสดงว่าโรงเรียนนี้นำสิ่งดีๆมาให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนนะคะคราวนี้มาฟังคุณครูว่าเกิดจากตรงนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมที่เรามองไม่เห็นจากแค่องค์ความรู้แต่มีอะไรอีกที่เพิ่มเติมเข้ามาเชิญคุณครูค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนของเราใช้สื่อ DLTV นะคะปลูกฝังให้เด็กนะคะ ทราบกันดีว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ฉะนั้นเราปลูกฝังโดยให้เด็กนะคะ ใช้สื่อ DLTV ขณะที่ครูไม่อยู่ในห้องเรียน เด็กๆสามารถเปิด DLTV แล้วก็เรียนรู้จากสื่อผ่าน DLTV ได้ค่ะ แล้ว อีกอย่างเมื่อเด็กๆนะคะ กลับบ้านก็ยังสามารถทบทวนบทเรียนที่นักเรียนเรียนในวันนี้ บทเรียนไหนไม่เข้าใจเด็กๆก็ยังสามารถทบทวนกับผู้ปกครองได้อีกครั้งค่ะ
ตรงต่อเวลาในเรื่องนี้เด็กนักเรียนรู้เลยว่าต้องมาเปิด DLTV ตามตารางกลายเป็นอัตโนมัติถูกไหมคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกคือเด็กจะมีวินัยเพราะคุ้นชินกับการที่จะเปิดแล้วก็เรียนใน DLTV คุณครูจะสามารถที่จะดูได้ว่าเด็กคนไหนต้องเติมอะไรต้องบริหารจัดการอย่างไรรวมทั้งท่านผอ.ก็สนับสนุนให้เกิดประโยชน์ต่อการใช้ DLTV และทุกห้องเนี่ยเราเห็นเลยนะคะว่าสามารถใช้ได้หมดเลยไม่มีห้องใดติดขัดเลยต้องขอบคุณทางเขตพื้นที่การศึกษาทางคุณครูทางผอ.ซึ่งสามารถดำเนินการที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรามองว่าความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาใดๆในการพัฒนาแต่สิ่งที่สำคัญคือเด็กได้ครบทั้งมาตรฐานตัวชี้วัดแล้วยังได้คุณลักษณะอันพึงประสงค์เด็กสามารถตอบโต้ได้เป็นอย่างดี DLTV เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่และยังมีอื่นๆอีกที่โรงเรียนนี้น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นของไทยเบเวอเรจที่ทำให้เกิดทักษะอาชีพการรวมกันการทำงานร่วมกันของคุณครูในโรงเรียนเป็นผลทำให้เด็กได้มีโอกาสในการแสดงออกและรวมทั้งความถนัดต่างๆเชิงประจักษ์ชี้ให้เห็นจึงเป็นที่มาของการที่เราเดินทางมาที่นี่เพื่อชื่นชมและแบ่งปันให้ทุกเขตพื้นที่ได้เห็นศักยภาพของโรงเรียนขนาดเล็กจิ๋วแต่แจ๋วทุกอย่างครบมิตินะคะได้ที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับการดำเนินการโครงการฝึกอบรมการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV และ DLIT ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ได้ก่อกำเนิดเกิดก็ด้วยนโยบายของสพฐ.
โดยท่านดร.อัมพรพินาศาเลขาธิการกพฐ.และท่านรองเลขาธิการกพฐ.ดร.เกศทิพย์ ศุภวานิชที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนการสอน DLTV เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ที่จะมาช่วยการแก้ปัญหาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กการแก้ปัญหาที่มีครูไม่ครบชั้นและการแก้ปัญหาที่มีครูไม่ตรงวิชาเอกสำหรับสพป.ฉะเชิงเทราเขต 1มีโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 56 โรงเรียนครับ โรงเรียนวัดประสาทโสพลเป็นโรงเรียนหนึ่ง ที่มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV ได้เป็นแบบอย่าง เราจึงอยากที่จะเชิญชวนแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับโรงเรียนอื่นๆได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิควิธีการสอน DLTV เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในโรงเรียนเพื่อเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป
โรงเรียนวัดประสาทโสพลต้องขอขอบคุณท่านดร.เอกวัฒน์ เลาสุนรันท์ที่ได้นำคณะ ผู้บริหารคณะครูนะครับที่มาเยี่ยมของโรงเรียนวัดประสาทโสพลนะครับก็ได้จัดการเรียนสอน DLTV โดยที่ต้องขอบคุณทางสพฐ.นะครับที่ท่านได้นำ DLTV มาให้กับเด็กนักเรียนของเราซึ่งช่วยแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้นและก็คุณครูไม่ครบเอกนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับผม
สวัสดีครับผมนายอนุชัยโหมดประดิษฐ์ผอ.โรงเรียนวัดบ้านนาสำนักงานเขตพื้นที่ฉะเชิงเทราเขต1วันนี้ได้มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน DLTV ให้กับโรงเรียนขนาดเล็กด้านความรู้สึกในการศึกษาดูงานในวันนี้ ได้มองเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรียนการสอน DLTV ที่เป็นประโยชน์มาตั้งนานแล้วและก็เหมาะสมกับ โรงเรียนขนาดเล็กของเราและคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรงเรียนขนาดเล็กของเราจะนำ นโยบายของเขตพื้นที่ในการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบ DLTV ผนวกกับ โรงเรียนของเราเพื่อความเหมาะสมในทุกๆด้านและเพื่อยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนของนักเรียนในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุษกรภูลสวรรค์นะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพรหมสุวรรณรักษาการในตำแหน่งโรงเรียนบ้านก่อดอน สังกัดสวป.ฉะเชิงเทราเขต1ค่ะ โรงเรียนบ้านก่อดอนก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ที่ใช้ระบบการจัดการเรียนการสอนแบบ DLTV นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาดูงานที่โรงเรียนวัดประสาทโสพล ซึ่งทางโรงเรียนวัดประสาทโสพลได้จัดรูปแบบการสอน DLTV เช่นเดียวกับโรงเรียนบ้านก่อดอน ดิฉันจะทำให้โรงเรียนบ้านก่อดอนนะคะ ให้คุณครูทุกท่าน ได้จัดการเรียนการสอนแบบ DLTV อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนของเรานะคะ ได้มีประสบการณ์ ในการเรียนรู้และก็ช่วยในการที่ครูไม่ครบชั้น
สวัสดีค่ะ นางยานีสรรพคุณค่ะ คุณครูโรงเรียนวัดประสาทโสพลค่ะ สอนประจำชั้นป .5 ค่ะ ในการเรียนการสอนของเรานะคะ ก็เรียนด้วยสื่อ DLTV นะคะ 100% ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะ เราก็มีการเตรียมการค่ะ เตรียมการโดยการจัดทำใบงานนะคะ DLTV ตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดภาคเรียนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูประจำชั้นก็ต้องไปศึกษานะคะ เรียนรู้จาก DLTV นะคะ ก่อนที่จะมาจัดการเรียนการสอนให้เด็กว่า เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ มีการเตรียมสื่อการสอนอะไรบ้าง แล้วเราก็จัดเตรียมให้เด็กค่ะ หลังจากนั้นพอถึงเวลาที่อยู่ในชั่วโมงการเรียนการสอนนะคะ คุณครูก็อยู่ประจำชั้นนะช่วยอธิบายนะคะเกี่ยวตรงในส่วนของเด็กที่ไม่เข้าใจ แล้วก็สุดท้ายก็คือร่วมสรุปองค์ความรู้ร่วมกันกับเด็กค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนฤมลนาธงชัย เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อยู่โรงเรียนวัดประสาทโสพล จากที่หนูได้เรียนผ่านสื่อ DLTV หนูรู้สึกว่ามีกิจกรรมที่หลากหลาย สามารถทบทวนที่บ้านได้ มีสื่อการสอนที่น่าสนใจ ขอบคุณค่ะ